คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าบางครั้งในห้องที่คุณคิดว่าอยู่คนเดียว มันไม่ได้มีแค่คุณ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมเมื่ออาทิตย์ก่อนครับ คืนนั้นผมนอนดูโทรศัพท์อยู่บนเตียง เวลาประมาณตีสาม จู่ๆผมก็ได้ยินเสียง ก๊อก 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 ดังมาจากตู้เสื้อผ้าปลายเตียง ใจผมเต้นแรงมาก เพราะผมจำได้แม่นว่า ผมล็อกประตูตู้เสื้อผ้าบานนั้นเองกับมือ ผมพยายามข่มตาหลับ คิดว่าคงเป็นเสียงไม้ลั่น แต่แล้วเสียงนั้นก็เปลี่ยนไปครับ ครืด ครืด มันเปลี่ยนเป็นเสียงเหมือนเล็บ ขูดลากยาวๆลงมาจากด้านในตู้ ช้าๆ เนิบๆ และที่น่ากลัวที่สุดคือ ประตูตู้เสื้อผ้าที่ผมล็อกไว้ มันค่อยๆ แง้มเปิดออกเอง ทีละนิด ทีละนิด ในความมืดสลัวนั้น ผมเห็นดวงตาสีขาวโพลนคู่หนึ่ง จ้องมองออกมาจากรอยแง้มของตู้ มันไม่ขยับ ไม่กระพริบตา แต่ผมรู้สึกลึกเข้าไปในกระดูกว่า มันกำลังยิ้ม ผมไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ ได้แต่ดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปง และภาวนาให้เช้าเร็วๆ แต่คุณรู้ไหมครับ สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกจนถึงตอนนี้ คือเสียงกระซิบที่ดังลอดผ้าห่มเข้ามาที่ข้างหูผมว่า เจอ ตัว แล้ว